สวัสดีครับ พบกับเรื่องสั้นดีๆอีกแล้ว ที่เป็นข้อคิดกันนะครับ ฟังเมื่อไหร่ สุขใจเมื่อนั้น ในหัวข้อของ สิบ ความแตกต่างระหว่างความสุขกับความเบิกบาน จากเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ที่เราสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้เลยกันนะครับ มารับฟังกันเลยครับ สิบ ความแตกต่างระหว่างความสุขกับความเบิกบาน ข้อแรก ความสุขคือต้นไม้ที่กำเนิดจากเมล็ดพันธุ์แห่งความสมหวังและพอใจ ขณะที่ความเบิกบานคือต้นไม้ที่กำเนิดจากเมล็ดพันธุ์แห่งความตระหนักรู้ ความพอใจต้องการหลายสิ่ง ขณะที่ความตระหนักรู้นั้นไม่ต้องการอะไรเลย ข้อสอง ภาวะแห่งความสุขจำเป็นต้องมีอัตตารองรับ ความเป็นท่านต้องมีอยู่ในห้วงจักรวาล ในขณะที่ภาวะแห่งความเบิกบาน คือภาวะไร้อัตตา ท่านต้องทำลายอัตตาลงชั่วคราว ความเบิกบานจึงปรากฏขึ้นได้ และเมื่อความเป็นท่านปรากฏขึ้นเมื่อไหร่ ความเบิกบานย่อมหายไปทันที ข้อสาม ความเบิกบานจะไม่ปรากฏต่อหน้าผู้กระหายความสำเร็จ เพราะความเบิกบานไม่สามารถเกิดขึ้นผ่านตัวตนของตัณหาได้ ตัณหานำมาซึ่งอดีตและอนาคต นำมาซึ่งความอยากมี อยากได้ และอยากเป็น สิ่งนี้ย่อมทำลายปัจจุบันขณะให้ราบคาบ เมื่อปัจจุบันขณะถูกทำลายไปแล้ว ความเบิกบานย่อมถูกทำลายลงพร้อมกันด้วย ข้อสี่ ความสุขปฏิเสธความผิดหวัง ขณะที่ความเบิกบานเป็นภาวะที่เปิดรับทั้งความสำเร็จและความผิดหวัง ทั้งความสำเร็จและผิดหวัง ต่างก็เป็นมิตรสหายกับความเบิกบาน ผู้ต้องการความสุขจะขับเคลื่อนชีวิตเพื่อหลีกหนีความผิดหวัง ยิ่งหลีกหนีจากความผิดหวังมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะค้นพบความเบิกบานก็ยากขึ้นเท่านั้น ข้อห้า ความสุขคือห้องสวยงาม ที่เต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ และมิตรสหายพูดคุย นั่นคือสิ่งที่ความสุข นำมากำนันให้ท่าน ส่วนความเบิกบานนั้น ไม่ได้ให้อะไรท่านเลย เพียงขับเคลื่อนตนเองมาสู่ท่าน ท่านจะไม่ได้อะไรทั้งสิ้น จากความเบิกบาน ความเบิกบานจึงดูไร้ค่าสำหรับท่าน ความสุขทำให้ท่านเป็นยาจก ที่มีชีวิตคล้ายราชา ขณะที่ความเบิกบาน ทำให้ท่านเป็นราชา ที่มีชีวิตคล้ายยาจก ท่านจะกลับคืนสู่ความไม่มีอะไร เมื่อสัมผัสแต่ต้องความเบิกบาน ความสุข ทำให้ท่านครอบครองดวงจันทร์และดวงดาว ทำให้ท่านครอบครองสิ่งที่เป็นมวลสาร เป็นก้อนอารมณ์ เป็นสิ่งที่สายตาร่างกายของท่านสัมผัส แต่ขณะที่ ความเบิกบานนั้น ให้ท่านได้เพียงสิ่งเดียว นั่นก็คือ ความว่างเปล่า และ ความว่างเปล่า ย่อมเป็นสิ่งไร้ค่าในสายตาคนฉลาด แต่ความว่างเปล่า มีค่ายิ่งใหญ่ในสายตา ผู้มีปัญญา แม้ท่านต้องการสัมผัสความว่างเปล่า จงเอาเฟอร์นิเจอร์ของท่านออกไป นำความสุขของท่านไปทิ้ง แล้วความเบิกบาน จะปรากฏต่อหน้าท่านทันที ข้อหก ความสุขเกี่ยวเนื่องกับสิ่งภายนอก มันยึดโยงท่านไว้กับบางสิ่ง มันยึดโยงท่านไว้กับบางคน บางสถานการณ์ บางความรู้สึก ความสุขเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนบางสิ่งให้เป็นอย่างใจ ในขณะที่ ความเบิกบาน เป็นเรื่องของการตระหนักรู้ การยอมรับ และเต้นรำไปกับสถานการณ์ตรงหน้า ผู้เบิกบาน จะไม่ปฏิเสธอะไรทั้งสิ้น บ้านของผู้มีความสุข ย่อมมีรั้วรอบขอบชิด ที่ป้องกันอันตราย ในขณะที่ บ้านของผู้มีความเบิกบาน เป็นพื้นที่โล่งแจ้ง มีห้องรับแขก เพื่อพูดคุยกับนักบวชและหมู่โจร เป็นบ้านที่ไม่มีประตูและไร้ขอบเขต บ้านของผู้มีความเบิกบาน คือโลกทั้งใบ ขณะที่บ้านของผู้มีความสุข เป็นเพียงปราสาทราชวังเท่านั้น ข้อเจ็ด ท่านต้องเป็นอะไรต่อมิอะไร เพื่อให้ได้มาซึ่งความสุข แต่ท่าน ไม่ต้องเป็นอะไรเลย เพื่อให้ได้มาซึ่งความเบิกบาน ความเบิกบานย่อมพาท่าน กลับสู่ความเป็นตนเองที่ไร้ความอยาก ท่านย่อมไม่อยากเป็นอะไร ท่านไม่เป็นทั้งคน ที่ทำให้ผู้อื่นพอใจ ไม่เป็นทั้งคน ที่ทำให้ตนเองพอใจ ท่านจะไม่พูดคำว่า ปรับเปลี่ยนตนเอง ไม่พูดแม้กระทั่งการเป็นตัวของตนเอง ท่านแค่เป็น เป็นอะไรก็เป็นอย่างนั้น เป็นโดยปราศจากการให้ค่าตั้งราคา แค่เป็น แค่ดำรงอยู่ แค่เกิดขึ้น แค่กระพริบผ่าน ทำเพียงแค่นั้น เท่าที่มันเป็นของมันอยู่แล้ว ข้อแปด การปรับเปลี่ยนความคิด เป็นเรื่องของความสุข ถ้าท่านต้องการความสุข ท่านจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนความคิดบางอย่างของท่าน ให้ดีขึ้น ท่านอาจต้องมองสิ่งต่างๆให้มีความสว่างไสว นั่นคือ หนทางของความสุข แต่ยังไม่ใช่หนทางของความเบิกบาน แม้ท่านต้องการความเบิกบาน จงอย่าต้องการทั้งความสุข ความทุกข์ แม้ความเบิกบานก็อย่าได้ต้องการมัน ท่านต้องไม่มีความต้องการใดๆ แม้แต่ความไม่ต้องการที่จะต้องการ บางครั้ง จงต้องการแต่ให้มองเห็นความต้องการ แต่บางครั้ง จงไม่ต้องการ และท่าน ไม่จำเป็นต้องมองเห็นมัน ท่านต้องไม่เป็นผู้เล่นเกม แต่ท่านต้องย้ายตนเองจากผู้เล่นเกมชีวิต เข้าสู่กระบวนการมองชีวิต เมื่อท่านเพ่งมองชีวิตอย่างเป็นกลาง ความเบิกบานจะผุดพรายขึ้นมา ในชีวิตของท่านทันที ข้อเก้า ความสุขเป็นเส้นตรง เป็นเรื่องของการลากเส้น มีการเคลื่อนผ่านของเวลา จากอดีต ปัจจุบัน ไปสู่อนาคต ขณะที่ความเบิกบาน เป็นภาวะเกิดดับ ไม่ใช่เส้นตรง ไม่มีการลากเส้น และไม่ทิ้งรอยเท้าใดๆ ไว้ในโมงยาม แห่งอดีต แห่งอนาคต เพราะ ความเบิกบานเป็นเพียงผลพวง จากการเต้นรำกับความจริงในปัจจุบันขณะเท่านั้น และข้อสิบ ท่านไม่สามารถค้นพบความเบิกบาน ผ่านกระบวนความคิด ความคิดให้ได้เพียงความสุขเท่านั้น แม้ท่านต้องการสัมผัสความเบิกบาน จงใช้ความต้องการของท่าน ทำลายความต้องการของท่าน โดยอาศัยกระบวนการภาวนาทางจิต เพื่อเข้าสู่กระบวนการเพ่งมองชีวิตตามความเป็นจริง ผู้เบิกบานย่อมอยู่ในโมงยามของวิปัสสนาญาณ เพราะความเบิกบานไม่อาจเกิดขึ้นผ่านการทำงานของอัตตาตัวตน ความสุขอยู่ภายใต้กฎความจริง แห่งการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป แต่ขณะที่ความเบิกบานนั้น เป็นการเข้าไปรู้ เห็นการเกิดขึ้น การตั้งอยู่และดับไป ความสุขทำให้ท่านเป็นผู้ใกล้ชิดกับธรรมชาติและพระเจ้า แต่ในขณะที่ความเบิกบานนั้น ทำให้ท่านเข้าไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติและพระเจ้า ความสุขทำให้ท่านแบ่งแยก ขณะที่ความเบิกบานทำให้ท่านหลอมรวม จงทิ้งต้องการที่จะมีความสุข แล้วความเบิกบานจะปรากฏขึ้นกลางใจของท่านทันที สิบ ความแตกต่างระหว่างความสุขและความเบิกบาน ไว้เป็นข้อคิดสำหรับเรากันนะครับ ที่เลือกใช้กับชีวิตของเราได้เลย สาระดีๆ สไตล์ครูธี ก็ขอขอบคุณเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามมาโดยตลอด และขอให้ท่านมีความสุขกับชีวิตของท่านนะครับ ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ